สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ โอ้ตอนนี้แมคโครก็ยืนอยู่ข้างบนนะครับ ทำทางให้หกล้อวิ่งอยู่ข้างล่างแล้วครับ โอ้ งัด โตครับ ต่อไม้นะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ ตะรินไปไหน หายแล้วดินจอแล้ว โอ้ นะฮะดินก็หมดแล้วครับ ก็เต็มที่ก็น่าจะได้อีก2 คัน โอ้ เรามาอยู่กับทีมงาน ตาสวัสดิ์ครับ นี่ ทีมงานตาสวัสดิ์นะครับมีรถ เกี่ยวคันใหญ่ น่าจะ4 คันนะครับ แต่ที่ผมจำได้ก็จะมี น่าจะเป็นพอเจริญนะ พอเจริญการช่าง โอ้ เอ๊ะดินแถวนี้ครับก็ วิ่งได้อยู่นะ ไม่มีการติดลมนะครับ โอ้ <coughs> อีกมา อ่ะ อยากให้ท่านผู้ชมนับเลยครับว่า ทีมงานใช้ ทีมงานจะตักให้6 ล้อกี่ตักนะ โอ้ นี่ก็เย็นแล้วครับ โอ้ มีรออยู่หนึ่งคันครับ นี่60ซื้อได้ถูกมากครับ เลยโอ้กระจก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  ฮะ เนี่ยฮะ ปกติวิ่งทางนู้นนะครับตอนนี้ก็ดินใกล้จะหมดเดี๋ยวจะให้ ทีมงานจะให้วิ่งเข้าไป เอา โอ้ยปาชาก็หนีผมไปละ อู้อู้อู้ โอ้ เสาหักเลย โอ้โหดร้าย โอ้ยหักเลยครับ โอ้ ฮะ ไปยังครับ แกออกไปแล้วบ่ครับ แกออกไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ไม่ใช่ดินหมดแล้วบ่ครับ ดินหมดแล้วครับนี่ ไม่ต้องคุยกับแมคโครเลยครับ
เอาจากสามรถอ่ะ
ต้อง
ไอ้พยายี่น่ะ
นี่ให้ต้องถามคนขับครับ เดี๋ยว โอ้มีคนมาติดต่อดินนะฮะ มาฝั่งนี้นะครับตา โอ้ ดินหมดแล้วตาเอ้ยมาช้า
บอกแค่ไม่รู้ตามมันไม่ได้ยินจะโดนรถ
ฮะเดี๋ยว
ได้ไหมสามรถอ่ะ
น่าจะหมดแล้วครับดิน หมด ดินมันหมดแล้วครับนี่
ดินมันจะเอาเล็กๆนิดหน่อย
ไม่เหลือแล้วนี่เขาทำทางแล้วครับ
ไม่เป็นไรเอา นิดหน่อยก็ได้
นี่ทำเขา โอ้ หมดแล้วครับนี่
ใส่สักคนสักคันสองคันเลย
ตอนนี้ก็เริ่มจะเก็บงานแล้วครับ ตาไม่ทำตาสวัสดิ์เลยเหรอ เดี๋ยวต้องทำ เดี๋ยว ถามเขาก่อนเลย
เอ๊ะมันไม่ได้ยินมันจะไม่ยิน
เดี๋ยว
ดินหมดแล้ว
หมดแล้ว เอ้ยโอ้
ไม่ต้องเท่านั้นละ
อยู่กับฟันแหลมๆครับ
ได้ดิ ได้ไหมคันหนึ่งอีก
ต้องถามคนขับแล้ว
เอาไป ได้พักดีๆแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มจะเก็บงานแล้วครับ โอ้ ถือว่าเร็วนะครับ
ไม่ได้พักอันนี้
อันนี้น่าจะเก็บงานแล้วก็แต่ง slope ลง นาเลยครับ ไม่ใช่เขาอยู่นั่นโม่ตาสวัสดิ์
หมดแล้วก็แล้วไป
<laughs>
ตามหลักมันต้องสโลปนะทำแบบนี้เลยนะ
ครับ
บอกเขาไม่ได้ไหม
ฮะ
แล้วเราทำแบบนี้ มาเนี่ย
ได้ครับ
ก็สโลปลง
ครับ
ได้ไหม
ได้
ให้มันตักที่จะคัดหนึ่งเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มันหมดแล้วนี่ นะครับเราก็เดินย่ำให้มันแน่นนะครับ นี่ ถือว่าคนขับฝีมือนะครับถ้าเป็นเจ้าอื่นในบางครั้งก็ทำ slope เสร็จปุ๊บก็กลับเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียด นี่ นะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วครับก็คลิปนี้ก็ bye bye ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ